วอลลาร่าขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ซื้อ Laundry Pure ทุกเครื่องครับ ผลิตภัณฑ์นี้เป็นหนึ่งในหลายผลิตภัณฑ์ของเราที่สามารถช่วยคุณประหยัดทั้งเวลา เงิน รวมไปถึงยังรักษาสิ่งแวดล้อมได้อีกด้วยครับ และต่อไปเราจะนำเสนอวิธีการติดตั้งเครื่อง Laundry Pure อย่างถูกวิธีสำหรับผู้ที่ใช้งานเครื่องนี้เป็นครั้งแรก เราขอแนะนำให้ท่านปฏิบัติตามคู่มือการใช้อย่างเคร่งครัดครับ เรามาดูกันนะครับว่าในชุดผลิตภัณฑ์ของ Laundry Pure 1 กล่องนั้นมีอะไรบ้างครับ อันที่ 1 นะครับ ตัวเครื่อง Laundry Pure 2. ท่อสแตนเลสสตีล 3. อะแดปเตอร์ไฟและหัวแปลงต่างๆ 4. น็อตและก็ตัวยึดครับ และสุดท้ายคู่มือการใช้งาน ในการติดตั้งเครื่อง Laundry Pure คุณต้องมีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ครับ 1. สว่านไฟฟ้าและหัวสว่าน 2. ประแจหรือคีมล็อก 3. ไขควง 4. ตัววัดสมดุลระดับน้ำ และปากกาไว้สำหรับทำการ mark จุดครับ เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว ขั้นแรกให้เราขยับเครื่องซักผ้าออกจากบริเวณที่เราจะทำการติดตั้ง ต่อไปให้คุณใช้ไขควงขันน็อต2ตัวออกจากด้านบนและก็ด้านล่างของตัวเครื่อง Laundry Pure ครับ หลังจากนั้นทำการเปิดฝาด้านหน้าออก ตัวเครื่องของ Laundry Pure มีความกว้างถึง 16 นิ้วนะครับ ฉะนั้นที่กำแพงเหนือเครื่องซักผ้าให้เราวัดขนาดตามภาพให้ได้ 16 นิ้ว และใช้ปากกา mark จุดเอาไว้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราจะใช้สว่านเจาะรูลงไปให้ได้ความลึกพอที่เราจะขันน็อตเข้าไปได้ครับ นำเครื่อง Laundry Pure ไปลองทาบเข้ากับน็อตที่เรายึดไว้ที่กำแพง โดยใช้เครื่องวัดระดับน้ำตรวจสอบดูว่าให้เครื่องนั้นขนานกับพื้นครับ ข้อควรระวังนะครับ ห้ามติดตั้งเครื่องในลักษณะแนวตั้งแบบนี้เด็ดขาดเลยนะครับ หลังจากนั้นใช้ปากกา mark จุดที่เราจะเจาะรูขันน็อตอีกตัว และทำการเจาะรูขันน็อตอีกตัวเข้าไปให้เรียบร้อยครับ แขวนเครื่อง Laundry Pure กับน็อตทั้ง2ตัว และเพื่อความแน่นอนนะครับ ให้ใช้ที่วัดระดับน้ำตรวจสอบดูอีกครั้งว่า การวางเครื่องของคุณได้ระดับที่ขนานกับพื้นดีแล้วหรือยังครับ เมื่อเรียบร้อยแล้ว ถอดเครื่อง Laundry Pure ออกมาอีกครั้ง ประกอบฝาด้านหน้าเข้ากับตัวเครื่อง ทำการขันน็อตให้แน่น นำจุกปิดท่อน้ำทั้งสองอันออกตามภาพนะครับ จากนั้นเสียบสายไฟเข้าที่ด้านหลังของตัวเครื่อง แล้วนำเครื่อง Laundry Pure ไปแขวนไว้ที่กำแพงที่เราได้เตรียมติดตั้งไว้แล้ว วางอะแดปเตอร์และสายไฟพักไว้ที่ด้านบนของเครื่องก่อนนะครับ ในขั้นตอนต่อไปให้คุณแกะสายที่ท่อน้ำประปาออก นำสายไปต่อกับรูท่อด้านซ้ายมือแบบนี้นะครับ และก็ทำการขันยึดให้แน่น นำท่อสเตนเลสสตีลที่ให้มากับกล่องของผลิตภัณฑ์ต่อเข้ากับรูท่อทางด้านขวามือ ใช้คีมล็อกขันให้แน่นด้วยนะครับ จากนั้นนำปลายอีกด้านของท่อสเตนเลสสตีลมาต่อเข้ากับท่อน้ำประปา เปิดน้ำเข้าสู่ตัวเครื่อง ในขั้นตอนนี้คุณต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่มีการรั่วซึมของน้ำตามจุดต่างๆนะครับ เสียบปลั๊กอะแดปเตอร์ให้เรียบร้อย เป็นอันจบขั้นตอนของการติดตั้งครับ เลื่อนเครื่องซักผ้าของคุณกลับเข้าที่ เท่านี้เครื่อง Laundry Pure ก็พร้อมที่จะใช้งาน เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณจะมีความสุขกับผลิตภัณฑ์จากบริษัทของเรานะครับ